ล่าสุดวันนี้กองทัพพีคมาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้าง
ครับผม
ด้านใน
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การดื่มกาแฟเนาะแล้วก็เป็นงานที่ชื่อว่า
อืม
Nespresso Me Moment นะครับผม Exhibition ก็เหมือนเอาจริงๆอ่ะเหมือนเรา ช่วงเนี้ยเรามีคอนเซ็ปต์ที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเราทำงานกันแบบเร่งรีบเนาะ
อืม
วันเนี้ยก็เหมือนเป็นการมาชมงาน art ในตัวด้วย แล้วก็มีคอนเซ็ปต์ที่ว่า Coffee is an art ก็คือ กาแฟก็คืองาน art ชิ้นหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม เรียกว่าข้างในมีมุมถ่ายรูปเยอะขนาดไหน
เยอะมากครับเยอะมากอ่ะจริงๆเอ่อถ้าใครที่คุมโทน ไอ จี หรือว่าคุมโทนโซเชียลมีเดียก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลย แล้วก็เอาตามที่ทุกคนต้องการได้เลยเพราะว่าทุกที่สวยหมดเลย
อืม เขามีไอคอนของเขาด้วยน้องอะไรนะน้องชาลอต
ใช่น้องชาลอตครับน้องชาลอตจริงๆวันนี้น้องเปลี่ยนชุดนะครับจริงๆน้องเป็นชุดสีฟ้าปกติ
อ่า
แต่ว่าวันนี้น้องเปลี่ยนมาเป็นชุดสีน้ำตาล ซึ่งแบบเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่ะสุดท้ายให้ฝาก
ครับยังไงก็ขอฝากงานนี้ด้วยนะครับผม Nespresso Me Moment นะครับ Exhibition นะครับก็งานจะจัดนะครับผมวันที่สามถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ M Sphere นะครับผมใครที่ว่าง หรือว่าอยากเอ่ออยากจะมีเวลาว่างกับครอบครัว หรือว่าก็สามารถพาทุกคนมาได้ที่ M Sphere นะครับผม
อ่ะล่าสุดยังไงฮะ
ครับ
คอนเสิร์ตกับแฟนๆสองร้อยใช่ไหมสองร้อยห้าสิบไหมฮะหรือว่าไง
อุ้ยใช้คำว่าคอนเสิร์ตได้ไหมเป็นเอ่อเรียกว่า
showcase
showcase แล้วกัน
อ่า showcase
ชื่อว่า Jump Start ครับเพราะว่าคอนเซปต์ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนแบบเป็น chapter ใหม่ของในชีวิตพีคด้วย
อืมมันเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับ โหอบอุ่นมากครับอบอุ่นมากแล้วเป็นงานที่ คือเป็นความทรงจำของพีคงานหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็น showcase ครั้งแรกในชีวิตของพีคด้วย แล้วก็เป็น showcase ที่พีครอคอยมานานมากตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ภาพที่พีคเคยเห็นตั้งแต่เด็กว่าพีคอยากจะทำมันให้สำเร็จอะ
อืม
วันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็ได้เป็นภาพที่พีคอยากจะเห็นตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
แล้วมันก็สำเร็จแล้ว
ตอนนี้เห็นภาพนั้นน้ำตาลื่นหรือปลื้มปิด ตื้นตันใจยังไงบ้าง
โอ้ มันมันคือความฝันของเด็กคนหนึ่งอะเนาะตอนพีคอายุตั้งแต่เจ็ดขวบอะครับแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยพีค โตมาขนาดเนี้ยแล้วก็รู้สึก ดีใจครับดีใจแล้วก็ ก็เอาจริงๆทุกคนก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคก็ ก็มีมีเสียน้ำตาเพราะว่ามันมันมันซาบซึ้งแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับพีค
มันอบอุ่นเนาะตอนได้เห็นบรรยากาศกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อบอุ่นครับแล้วก็ทุกคนน่ะไม่ว่าจะคือพีคไปเช้ามากใช่ไหมฮะทุกคนก็ยังมารอพีคตั้งแต่เช้าเพราะว่างานเริ่มตอนเย็น มันมันประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆ
แปลว่าครั้งแรกมันต้องกดดันเตรียมตัวหนัก
เตรียมตัวหนักครับเตรียมตัวหนักมากแล้วก็รอมาห้าปีเนาะ
อืม
แล้วแล้วมันถึงมาถึงวันนี้ได้อะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ
แต่คนแฟนคลับก็คือโชคดีนะสองร้อยสิบคนกดทัน สิบวิเอง
โอ้ย ทุกคนเก่งมากครับคือเอาจริงๆอะสำหรับตัวพีคเองไม่ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะขายหมดภายในแบบสิบวิอะไรเงี้ยนะ คือเอาจริงๆแค่บัตรขายหมดอ่ะหรือขายได้อ่ะพี่ก็ดีใจแล้วแต่อันนี้คือแบบมันเกินคาดสำหรับพี่มาก
อืมครั้งหน้าจะมีอีกไหม
ๆข้างหน้าจะมีอีกครับแต่ว่าพี่ก็อยากจะเปลี่ยน concept ไปเรื่อยๆก็หาครีเอทีฟอะไรใหม่ๆ showcase ใหม่ๆให้ทุกคนไม่เบื่อกันเนาะ
อือหือ
ก็อันนี้เป็น showcase ครั้งแรกก็จะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่แน่นอน
เริ่มวางแผนไหมเพราะว่าแฟนคลับต้องเรียกร้องแน่นอนเพราะมันมีบางส่วนที่ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เอาตอนนี้พี่ขอพักร่างก่อนสักสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับเพราะว่าทีมงานทุกคนก็อดหลับอดนอนกันมาเยอะเหมือนกันทั้งตัวพี่เองด้วยทั้งครอบครัวพี่เองด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยู่
อ่าฮะ
support เนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนกันก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันอย่างสบายใจกันก่อน
แบบปลายปีงี้ไงเป็นแบบของขวัญข้ามรอปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อู้เอาจริงๆอ่ะอาจจะมีเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ
อ่า
ครับเพราะว่าพี่ก็ตั้งคือพี่ได้ spoil เพลงที่พี่จะปล่อย
อ่า
ใน showcase นั้นแล้วแหละ
อืม
แล้วอยากจะปล่อยภายใน quarter ที่สี่ของ เนี่ย quarter ที่สี่ของปีนี้ให้ได้ครับ
อืม แต่อันที่ผ่านมาก็มีเพลงใหม่ด้วยไหมหรือว่าได้เอาไปหรือว่าไง
เออ จริงๆมีครับมีครับจริงๆพี่มีจริงๆเพลง วี ไอ พี ที่ปล่อยมาเป็นเพลงเมื่อห้าปีที่แล้ว
อ๋อ
แล้วจริงๆอ่ะมีห้าปีที่ผ่านมามีเพลงสต็อกเก็บไว้เยอะมากๆซึ่งยังไม่มีโอกาสได้ปล่อยออกมาเลยเพราะฉะนั้นก็อยากจะทำ comeback ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทุกคนรอคอยพี่มาครับ
อืม
ที่เราบอกว่าเราจะพักพักร่างอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรหมายความว่าอยากนอนไปเที่ยว
ครับ นอนครับผม
คนนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
นอนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้คือเอาจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแบบ พี่ขอนอนก่อน
อืม
เพราะว่าร่างที่ผ่านมาก็ใช้ใช้ร่างหนักมากเหมือนกันทั้งถ่ายละครด้วยแล้วก็ทั้งเตรียม showcase นี้เองด้วยครับผม
อืม แต่คิวหลังจากนี้ว่างยังว่างอยู่ใช่ไหมที่มีแกว่า
หลังจากนี้อะครับหลังจากนี้พี่ก็บอกว่าพี่โฟกัสงานเพลงอย่างเดียวเลยก่อน แล้วก็ถ้ามีโปรโมทถ้าละครมาช่วงไหนเดี๋ยวทางทางช่องสามก็น่าจะแจ้งอีกแหละแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขอโฟกัสงานเพลงให้เต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้
งานเพลงยังลงมือทำเอง
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าพี่ก็ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเนาะมันก็กว่าจะ
เดิม
process กว่าจะมาเป็น process สุดท้ายได้อะก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเยอะจริงๆครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานผลงานละครหรือว่าผลงานแบบเพลงอะไรก็ตามยังไงก็ฝากด้วยครับ
อย่างกระแสละคร
ครับผม
จบไปแล้วแต่ว่ากระแสความจิ้นความอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ โอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถึงละครจะจบไปแล้วก็ยังทุกคนยังจำอศิระกับดุจอัปสรได้เนาะแล้วก็ยังเรียกคุณเพชรกับคุณฟ้ากันอยู่ก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้คืนตัวละครสู่นิยายเพราะว่าเรายังมีพรชีวันที่กำลัง on air อยู่ยังไงก็ฝากพรชีวันด้วยนะตอนนี้ครับผม
กับ showcase ที่ผ่านมาเขาได้ไปให้กำลังใจไหมฮะ
เอ่อไปให้กำลังใจครับทั้งอ่า ใครใครที่ได้เห็นก็จะมีพี่เซนเนาะ ที่คือสามคนพี่ก็จะเรียกว่าแก๊งวุ่นวายเพราะว่า รวมตัวกันทีไรชอบไปป่วนคนอื่นอะไรเงี้ยนะก็อาหารที่อยู่ในกองก็จะหมดเพราะว่าพวกเราสามคนอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็มีพี่เซนเป็น Special เอ็ม ซี ซึ่งไม่ได้บอกใครมาก่อนแล้วก็มีทั้งมินแล้วก็ครอบครัวไปให้กำลังใจแล้วก็ครอบครัวของพี่เองด้วยเหมือนกัน
แต่มีไปไปเราก็แบบเออจิ้นและดีใจเหมือนกันที่แบบไปร่วมงานด้วยวันนั้นเลย
ครับก็ก็ดีใจครับก็เหมือนแบบเราเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะเราทำงานด้วยกันมานานแล้วก็ คือก็ก็เป็นกำลังใจในส่วนหนึ่งในในงานวันนั้นด้วยเหมือนกัน
อันนี้เราได้ชวนเขาไปหรือยังไง
อะไรนะครับ
เราได้ชวนเขาล่วงหน้าหรือ
ได้ชวนเขาไปหรือว่า
เอ่อชวนครับชวนชวนชวนไปแล้วก็คือด้วยความที่บัตรอะขายหมดเร็วมาก แล้วจริงๆอ่ะพี่เตรียมที่นั่งไว้ให้หลายท่านมากก็ไม่มีบางทีอ่ะเอ่อผู้ใหญ่บางท่านที่ไม่มีไม่มีโอกาสได้ได้เชิญหรือว่าได้มาอาจจะต้องขอโทษด้วยแต่ว่างานหน้ามีแน่นอนแต่ว่าคือที่นั่งเต็มจริงๆ ก็พยายามพยายามเอ่อเชิญคนให้ได้มากที่สุดแล้วใครสะดวกก็สามารถมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนั้นก็ก็ได้เชิญมิ้นท์ไปด้วยเหมือนกัน กับพี่เซนต์แล้วก็ครอบครัวด้วยเหมือนกันครับ
อะอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรากับน้องมิ้นหลายๆคนก็แบบจับตามองว่าแบบเอ๊ะดูแบบ
ครับ
สนิทสนมดูหวาน
อ๋อ
หวานนอกหวานในจอมานอกจออะไรอย่างเงี้ย
มันมากกว่าเพื่อนไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเราก็สนิทกันครับเราสนิทกันจริงๆแล้วก็ คือคือเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันเนาะแล้วก็อย่างอย่างที่เราแบบทำกันบ่อยๆคือแบบทำบุญเนาะไปไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าการการได้ทำบุญมันเป็นอะไรที่เราสบายใจด้วยอะไร
รู้สึกยังไงที่คนเชียร์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงขอบคุณครับขอบคุณเพราะก็ถือว่าเอ่อคนก็ให้ความรักกับอ่ะทั้งอาศิระแล้วก็ดุจอัปสรด้วยแล้วเขาก็เลยให้ความรักกับทั้งพีคทั้งมิ้นเองด้วยยังไงก็เหมือนแบบ มันคือกำลังใจอย่างหนึ่งในสำหรับคนที่เราทำงานเนาะมันคือมันมันคือแรงบันดาลใจแล้วก็การที่เราได้รับความรักจากทุกคนมันก็เป็นพลังให้พวกเราด้วยครับ
นอกจอเราคือเพื่อนพี่น้องกัน
ก็นอกเราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเป็นทางพีคพี่เซนแล้วก็ทางมิ้นเองด้วย
อย่างคนรอบข้างของเราเองก็ค่อนข้างแซวคู่เราเยอะเหมือนกัน
โอ้ไม่เหลือเลยครับ
<laughs> มันเลยยิ่งทำให้คนคิดว่า เอ๊ะหรือว่ามัน ยังไงนะ
มันเหมือนเพื่อนๆเราแซวหรือเปล่า
ยังไง
เออ
อ่าก็ที่แซวๆก็ก็มีแซวกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับแต่ว่าเราถามว่าถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละ ก็เหมือนเป็นการให้ให้ความมอบความสุขให้กับทุกคนถ้าทุกคนได้ถ้าเห็นคลิปเราคือไม่ไม่ได้อยากรู้สึกกดดันหรือว่าอะไรไม่ได้อยากรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าคือเราเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็การที่เราทุกคนได้เห็นเราแล้วเขามีความสุขทางเราเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน
แสดงว่าเราไม่ได้ห้ามเพื่อนใช่ไหมแบบว่าเอ้ยจะหลุดโป๊ะหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ย
คือก็บางทีก็พูดแบบไม่ต้องพูดบ้างก็ดี <laughs> อะไรแบบเนี้ยแบบ
หมายถึงเพศหรือหมายถึงใคร
ทั้งคู่แหละครับทุกคนเลยอะไรไมกี้อะไรเงี้ยครับไมกี้กับเทศเนี่ยครับ
อ๋อ เออ
สองคนนี้คือมีพิรุธ
แซว
เขาเลิกลักสุดเลยนะสองคนเนี้ย
สุดละ เออเลิกลากสุด
เขาคือเขาด้วยความที่สนิทกับพีคแหละคือเราเราเป็นแบบว่าเอาจริงๆแบบแก๊งอินเตอร์กันเราพูดภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยครับน้องๆก็น่ารักครับน้องๆก็น่ารักแล้วก็มียุมหัวเตะเตะเอ่อเลี้ยงกันด้วยลำแข้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ครับ
แต่เรา เอา
เอาไม่ไม่มีอะไรแล้ว
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมคะเวลาคนอาจจะต้องจับตามองเรามากขึ้นเวลาที่เราแบบอยู่กับน้องมิ้นอะไร
เอาพูดตรงๆเขินนะครับเขิน
เออ
ก็คือในในทั้งตัวแฟนคลับเองด้วยอะไรเงี้ยฮะเราพี่จะเปลี่ยนชื่อด้อมแล้วเป็นด้อมเฮ้ย เพราะทุกครั้งที่แบบเราเราอยู่ด้วยกันบางทีเขาจะชอบเฮ้ย อย่างเงี้ยซึ่งบางทีพี่จะอาจจะเปลี่ยนด้อมแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อโอเชียนหรือว่าอะไรละชื่อด้อมเฮ้ย
เออ
แต่ครับ
มันจะมีโอกาสสนิทไปมากกว่าเพื่อน
เพื่อน
โอ้โห
โอกาสพัฒนาค่ะ
ก็ เอาจริงทุกคนบอกหมดแหละว่าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็ก็ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน แต่ว่านะตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้ว ก็ก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อไปครับ
ขออนุญาตถามคอนเสิร์ตนิดนึง
ได้เลยครับ
ฟิตซ้อมอ่ะถือว่าคอนเสิร์ตดวงจันทร์โปมาเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างซ้อมถึงไหนแล้ว
ดวงใจเทวพรหมเนาะครับ ก็คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ชื่อว่าเทวพรหม fan con After Party เนาะอาจจะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อ
อ่า
fan con เพราะว่าคือการเป็น fan meet แล้วก็คอนเสิร์ตในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งแยก part ครับสำหรับพี่ก็มีโจทย์ของตัวพี่เองอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็มีโจทย์สำหรับเพลงหลายๆเพลงแน่นอน spoil อะไรมากไม่ได้เดี๋ยวโดนตืบ
แต่
ครับผม
อย่างแฟนๆจะได้เห็น
คู่อื่นเขาก็ spoil กันหมดแล้วนะ
เอา spoil กันหมดแล้วฮะ spoil อะไรว่าอะไรบ้าง
เออ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกเออ
ให้เขาเอง
เออ
พี่จะบอกว่าทุกคนมีเต้นครับแล้วทุกคนมีร้องเพลง
อ่ะ
และ
อันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วเออ
มีเสียงเพลงพี่ spoil ได้แค่นี้เพราะไม่รู้ spoil ได้มากขนาดไหน
อ่ะ
มีสลับลงสลับคู่กันไหมอะไรอย่างนี้
เอ่อสลับคนสลับคู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีโชว์ใน ใน part ของที่ทุกคนจะได้อยากจะได้เห็นกันแน่นอนครับผมทุกคนอยากเห็นอะไรจะได้คือในละครทุกคนได้เห็นเราในฐานะตัวเอ่อตัวแสดงแล้วเนาะในฐานะตัวละครแต่ว่ามาในวันเนี้ยจะเป็นตัวเราที่สมมติเป็นพีคพีคก็เป็นพีคในบนเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับได้เห็นเอาจริงๆพีคขอพูดในโชว์ของพีคแล้วกันเพราะไม่รู้ว่าสามารถพูดใน part ของคนอื่นได้มากขนาดไหนสำหรับพีคเองก็ มีอะไรมา spoil ให้ทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะเต้นคือทุกคนได้เห็นพีคเต้นแน่นอนครับ
อย่างอย่างคู่เราคู่อย่างคู่ไมกี้เขาเรียกคู่หยุ่มหัวคู่เราคู่อะไร
อ่า ยุมหัวเหมือนกันครับ
เหรอ
แต่ยุมหัวแบบโตอายุเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พวกพวกแบบพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ ไม่รู้สิก็อาจจะประมาณนั้นอะไรกันครับก็ติดตามกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนนี้บัตรก็โซเอาแล้วเนาะ
อ่า
ก็ใครที่พลาดโอกาสไม่เป็นไรนะครับก็คือยังมีบัตรที่เป็น live stream หรือว่าดูย้อนหลังได้อีกยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ใน ซี เอส สาม ซี เอส สาม Thailand หรือว่าสาม plus นะครับสามารถดูได้เลยครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่พักเนาะหลังจากคอนเสิร์ตนี้ก่อนแล้วค่อยพัก
นั่นแหละครับพี่เลยบอกว่าพี่ขอพักร่างสักอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวลุยคอนเสิร์ตของช่องก่อนแล้วก็
ค่อยพัก
ค่อยค่อยลุยของตัวเองต่อ
อ๋อ โอเค
อะไรแบบนั้นแต่ว่า
สรุปไม่ได้พัก
สรุปไม่ได้พักนะ
ไม่ได้ยังไม่ได้นอน
ก็น่าจะหาเวลานอนในรถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าถ้ามีเวลาก็อยากจะพักผ่อนสักนิดนึงครับแต่ว่าก็ถือว่าวันเนี้ยถ้าใครอยากพักผ่อนก็มาร่วมงาน Espresso ได้เลย
นี่อ่ะล่ะ
นี่ขายของไปจบ
ถูกต้อง โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เสียงดังมากเสียงดังมากเลย
พี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ โอเคต้องพี่นะหนึ่งสองอีกทีนะคะ